กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับผม MB26 อีกแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวของแต่งนะครับ ที่แต่งไปแล้วบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างมาชมกันครับ อย่างแรกก็คือน็อตนะครับไทเทนี่ครับน็อต ไทเทนะครับ4ตัว แล้วก็มีน็อตอุดกระจก อันนี้ อีก4ตัวนะครับ แล้วก็อันนี้สติกเกอร์คาวาที่มาจากศูนย์นะครับ ผมแกะออกผมว่ามันไม่สวย ก็เลยสั่งตัวหนังสือภาษาจีนมานะครับ ผมว่ามันสวยกว่า ไอ้ภาษาญี่ปุ่น <laughs> พูดผิด <laughs> โอเค แล้วก็ มี ครอบน็อตนะครับ ครอบน็อตสีนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนน็อตนะครับ ผมว่าน็อตจากศูนย์น่าจะดีกว่าครับ <laughs> ผมเป็นกังวลกลัวน็อตคายนะ กลัวจะมีปัญหาที่หลังก็เลยสั่งซื้อ ตัว ครอบน็อตมานะครับนี่ ตอนนี้ก็สีออกจืดๆแล้วก็เดี๋ยวว่าจะซื้อใหม่และขอบใหม่ ครับ แล้วก็ตัวนี้ สั่งมาจาก Shopee นะ นี่อันนี้สั่งมา Shopee อันนี้ก็ Shopee นี่อะไร Shopee ทั้งนั้นเลย มีน็อตไทเทอันนี้ที่ว่าซื้อร้านแถวบ้านนะฮะแล้วก็น็อตอุดกระจก อ๋อลืมไป นี่ กระจกติดปลายแฮนด์ นะครับกระจกติดปลายแฮนด์2แถบนะ แล้วก็มีเบาะของเบาะสับนะครับ เป็นของหมีขั้วโลกนะฮะ อยู่ประมาณ 1,600 หรือ 1,800 นะครับจำไม่ได้ ซื้อมานานพอสมควรแล้วครับ แล้วก็มีนี่ ครอบถังครับ นี่ขาดไม่ได้เลยครอบถังกันรอย เป็นมีเคียวคาร์บอนนะครับ ผมไปเจอใน Shopee อยู่ได้ราคามาอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาทพันต้นๆ อันนี้ตั้งหากนะครับ อันนี้ซื้อมาตั้งหากไม่รวมครับ แล้วก็มี slip-on สั้น slip-on สั้น เมื่อคลิปที่แล้วผมรีวิวท่อ ผมไปบอกคอท่อ <laughs> พูดผิด อันนี้เป็น slip-on สั้น ผมสั่งใน Shopee เหมือนกัน ราคาก็ ถูกอยู่ครับ แล้วก็ป้าย SC งานเทียบนะครับ ถือว่าโอเคครับ รูใหญ่ดิ <laughs> แล้วก็สปูนี่ตัวนี้ สั่งมาใน Shopee เหมือนกันครับ อันนี้ก็ Shopee เหมือนกัน โอ้ทุกอย่างอะไหล่ Shopee ครับ ของแต่งอร่อย Shopee นี่ท้ายสั้นเหมือนกันครับ แล้วก็ท้ายสั้น ตาแมว นี่ครับ ตาแมว ตาแมว ผมว่ามันอาศัยแบบนี้มันชัดดีนะ มันชัดดีเวลาตอนคืนตอนวันก็ชัดครับ เพราะมันติดสองแคบอะ แล้วก็ อันนี้เป็นท้ายสั้นของ m a c t e c h นะครับ เขาให้มาบางมากเลยครับ ผมต้องออกนะ ต้องหาเหล็กแผ่นมาออกเพิ่มให้มันหนา แล้วก็น็อตตัวนี้ผมก็ยึดคาไว้เลย ผมจะไม่พับนะครับ อันนี้เป็นท้ายไอ้นี่นะครับ ท้ายแม่เหล็กนะครับ แต่ผมไม่เคยพับเลย ขี้เกียจเวลาเข้าด่านโดน <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกเนะ ที่เหลือก็จะเป็นครอบน็อตหมดแล้วนะครับ จะเป็นครอบน็อตหมดแล้ว แล้วอ๋อ แล้วก็มีนี่สติกเกอร์8 แผ่น 8 แผ่นหน้าหลังนะครับ นี่ก็ Shopee เหมือนกัน Shopee ช็อปอยู่นั่นแหละ Shopee แล้วก็มีไล่น็อตไทเทนี่ ทั้งแถบนี้ก็แถบซ้ายแถบขวานะครับ แล้วก็มีนี่ อันนี้ก็ Shopee เหมือนกันนะครับ สั่งมาจากนอกนะ สนเจิ้นอันนี้สนเจิ้น Shopee หมดเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครก็ชอบกดไลค์กดแชร์เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ติดตามชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Yeah, I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes.